สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาสอน การหาไบโอมนะครับผม ด้วยเว็บ Google นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลง mod ลง add-on อะไรเลยนะครับผมโอเคนะ ก็คลิปนี้ผมใช้เสียงอีกแล้วนะครับ ก็ถ้าเสียงผมเอาไปขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผม อัดรอบที่2แล้วเนาะแล้วก็ผมเป็นคนที่เสียงเบาอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆเรื่องนี้นะครับผมโอเคนะ ทีนี้ครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม อันดับแรกที่เราต้องเตรียมนะฮะคือพิกัดฮะ position ของเรานะฮะ เดี๋ยวเราเผื่อบางคนไม่รู้ว่าพิกัดเปิดยังไงเปิดตรงไหนเราไปดูกันเลยฮะกดตรงตั้งค่าฮะ setting ฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม นี่นะตรงนี้นะ show coordinate ตอนแรกมันจะปิดอยู่ ก็เปิดนะครับผมนะตอนแรกจะปิดอยู่นะครับผมให้เราเปิด และพิกัดมันก็จะโชว์ขึ้นมา ตรงข้างบนนี้นะครับผมโอเคนะ อันดับที่2นะฮะ แล้วก็ seed ฮะ seed ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะ นี่นะฮะ seed 910402382นะครับผม ให้จด2ตัวนี้เอาไว้ให้ดีนะครับผมจดไว้เลยนะห้ามผิดพลาดเด็ดขาดนะครับผมโอเคนะ ต้องจดนะครับผมโอเค พอเราจดเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ไปที่ ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ จะทิ้งเป็นลิงก์ของเว็บเนาะโอเคครับผมแล้วก็ไปเจอกันในที่ หน้าเว็บนั้นเลยนะครับผมโอเคเจอกันเลย เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ seed ตรงนี้นะครับผม มาเห่า เห่าได้ถูกเวลาชิบหายเลยนะครับผมก็ขอโทษด้วยสำหรับเสียงรบกวนเนาะโอเคนะครับผม หวังว่าเสียงหมาจะไม่ดังมากนะโอเคผมกด ตรงนี้นะ seed ตรงนี้นะครับผมนะ ช่องแรกนะครับผม แล้วก็ใส่ seed ของเราเข้าไปนะครับโอเคนะ แล้วทีนี้นะผมให้เรามาเลือกตรงนี้ฮะเวอร์ชันฮะ Java and Word ฮะ ให้เราเลือกเป็นอันล่างสุดเลยนะ Bedrock Edition นะครับ โอเคนะนี่เราก็มาใส่ตรงพิกัดของเรานะครับผมพิกัดของเราเนี่ยใช้แค่ตัวข้างหน้ากับข้างหลังนะครับตัวกลางที่เป็น y เนี่ยไม่ใส่นะโอเคฮะ ก็ใส่ไปเลยครับ พอใส่แล้วให้เรากด go ครับ พอกดแล้วจะหน้าตาเป็นอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับผมให้เราต่อมาให้เราติ๊กตรงนี้ฮะ Filter Biome ครับผมติ๊กไปนะตรงนี้นะ นี่นะครับติ๊กไปแล้วก็มา เลือกไบโอมของเรากันนะฮะตรงช่องว่างๆข้างหลัง filter biome ที่เราติ๊กไปเนาะ นี่ฮะเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาไบโอมอะไรนะฮะ มีเยอะมากเลยนะครับ อันนี้คือมันเยอะแบบมากๆแล้วแต่เลยว่า คุณจะเลือก ไบโอมไหนนะครับผมโอเคผมจะเลือกเป็นไบโอมอะไรดีอะ เอามา นี่ดีกว่านะ เอาเป็น Biome swamp ดีไหม อันนี้แล้วแต่คุณจะเลือกเลยนะครับผม เอาเป็น ตรงนี้จะเป็น biome jungle นะฮะ ตรงนี้นะฮะ โอเคนะ โอเค ทีนี้มันก็แสดงพิกัด biome jungle ของเรามานะ ให้เราแบบขยายแผนที่สูงๆนะฮะ เอ้ย กระตุกเลย โอเคนะฮะ มันอาจจะค้างนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันกำลังประมวลผลอยู่เนาะ ให้เราเลื่อนหาเลยครับผม นะครับ อันนี้มันกำลังโหลดนะครับ โอเค อันนี้น่าจะใช่นะครับ อยู่ไหน นี่ นี่ใช่ไหม biome jungle ใช่หรือเปล่า เดี๋ยว มาไกลเกินไป อันนี้คือจุดที่เราอยู่ อันนี้คือพิกัดของเราที่เราใส่ไปตอนแรก ครับผม น่าจะใช่เนาะ โอเค ให้เรา เลื่อนหานะครับผม ไบโอม คือมัน จะเห็นเป็นสีขาว เพราะว่าพื้นที่สีขาวเนี่ย คือมันจะมองไม่เห็นไบโอมอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันที่เรามองเห็นไบโอมสีเขียวแบบนี้คือใช่ครับผม อันนี้คือ biome jungle นะ มั่นใจได้นะครับผมว่าเป็น biome jungle เนาะ โอเคนะ แล้วก็มาจุดพิกัดกันเลยนะครับผม โอเคนะ ให้สังเกตตรงมุมขวาบนนะครับผม ตรง เดี๋ยวซูมก่อน โอเค ซูม แล้วก็เลื่อนมานะครับผม ตรงนี้นะครับผม -848 แล้วก็ -1088 นะครับผม ข้างบนเนี่ย แถบข้างบนนะครับจะเป็น x นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็น z น่าจะใช่นะครับ <laughs> น่าจะใช่นะ โอเค โอเคนะฮะ แล้วก็จดพิกัดตรงนี้ไปนะครับผม ใช่เลยฮะ ข้างบนคือ x ข้างล่างคือ z นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็สลับกันเนาะ โอเค โอเคฮะ แล้วก็ พอจดพิกัดตรงมุมบนเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปเจอกันที่ minecraft เลยเนาะ โอเคนะครับผม พอเราเข้ามาตัวเกม minecraft แล้วก็เราได้พิกัดของไบโอมมาแล้วครับผม เวลาตอนนี้ให้เรา วิ่งหาไบโอมนั้นกันเลยนะครับผม โอเคนะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะเดินพิกัดเป็นเนาะ โอเคนะครับ ก็เดินยังไงก็ได้นะ โอเค ลบแล้วก็ไปทีละนิดนะครับผม ลบอยู่ฝั่งนู้นนะ ลบของ Z นะครับ โอเค ก็เดินไปเรื่อยๆนะ เราจะเดินเฉียงนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้แล้วแต่ คือเดินยังไงก็ได้ให้มันเป็นลบให้ได้นะครับ แค่นั้นจริงๆ เดินยังไงก็ได้นะ ให้มันเป็นลบแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมว่าจะเร่งสปีดความเร็วคลิป ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วกันนะ โอเคครับผม แล้วก็ ไว้เจอกันอีกรอบที่ไบโอมนั้นเลยนะครับผม โอเคนะ โอเคนะครับผมโอเคนะ เราถึงไบโอม jungle ของเราแล้วเนาะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปอีกนิดหน่อยละกัน ประมาณตรงนี้นะครับผมโอเคนะ นี่นะครับสังเกตว่าเราหาได้จริงนะครับไบโอม jungle ของเราเนาะ ไบโอม jungle ของแท้นะครับ โอเคนะ ก็ เดินได้จริงนะครับผมขอแค่ทุกคนเดินพิกัดเป็นนะ ถ้าทุกคนเดินพิกัดเป็นการหาไบโอมไม่ใช่เรื่องยากนะครับผม อันนี้สามารถทำเอาชีวิตรอดได้นะครับแต่ว่าการหาไบโอมเนี่ย เอาชีวิตรอดก็ต้องยากนิดนึงนะครับผมเพราะทุกคนต้องเดิน ถ้าแบบเล่นมานานแล้วก็ใช้ปีกนะครับผมโอเคนะมันก็อาจจะยากหน่อยนะครับผมโอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคนะ ก็สำหรับ ใครอยากให้ผมทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรกก็นะครับเป็นเรื่องที่ผม ทำไว้นะว่า อยากให้ผมทำอะไร ก่อนอันดับแรกก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้นะเพราะว่าที่ผมจะทำแบบมันมีเยอะมากเลยนะครับผมโอเคนะ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผม ลาก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม